สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lost Saga นะฮะ ผมก็ไม่เก่งหรอก ใส่ skill สู้อย่างเดียวสู้เขาไม่ได้ จะวอลก็ไม่มีเพื่อนเลย เป็นไรดีแล้ววันนี้ หาสัตว์ก่อนดีกว่า เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย จะห้องปั๊มโอ้โนโรบินเขายิ่งเล่นโรบินอยู่ด้วยนะ โอ้คนเก่งเราไม่เก่งแล้วด้วยสิ โอ้พี่โอเข้าเกม จะวอลด้วยนะ แต่ด่วน3เพชรนะฮะเข้าเลยเข้าเลย มาคนสุดท้ายด้วย โอ้โหเข้าปุ๊บเจอปั๊บเลยนะฮะโอ้โห ตายวะ ยังไม่ทันวอร์มเลย มา อย่าโหดนะพี่ยิ่งอ่อนอยู่ โอ้โหกูบอกกูอย่าโหดแม่งเจอโหดเลยสัตว์ โอ้ยตายกู คนไม่เท่าด้วย ไอ้เหี้ย ดีตรงเฮงเอาก่อนเลยเนี่ยขาประจำ แม่งเลยชอบมาเลย โอ้ยตายตาย ตายแน่กูไก่เลยนี่ ไม่กระตกด้วย ไม่เป็นไรเราเล่นกันขำๆถ่ายคลิปขำๆวะ อะไรเนี่ยโอ้แม่งกระตุกที่ขาเลย โอ้ยโดนพิษ โอ้ยลงเหวโอ้ยมันไม่กระโดดลงเหวอ่ะ โอ้ยโดนเสกผีแม่งโอ้ยเหี้ยอีกแล้วโอ้ย โอ้ยไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ย ขออภัยที่พูดหยาบนะโอ้โหยิงพิษอีกแล้ว มีกี่ตัวเนี่ยโอ้โหกูจะตายแล้วไอ้นี่ช่วยหน่อยที่ฟันกูหน่อยโอ้โหไม่ฟันเลยอ่ะโอ้หลุมอีก เดี๋ยว โอ้ยเย้ยตายกู โอ้โหแม่ง รังแกดาวไอ้เหี้ยกระตุกด้วยโอ้ย โอ้พ่อแม่รังแกฉันนะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้องโอ้โหตายสิ โอ้ยยอมหนูยอมนะ หนูยอมแล้วหนูยอมแล้ว หนูยอมแล้วโอ้ยไอ้พวกโหด ทำกับดาวได้นะฮะ ดาวจะไม่ทนนะฮะ แต่ถึงกูจะไม่ทนแต่กูว่ากูคงเละ ทีแม่งคัดมาซะอย่างไร ทีมกูนี่อะไรเนี่ย โอ้ยเน็ตแดงด้วยเนี่ยดูดิ จบชิบหายแล้ว เราจะไม่อัพนะฮะเราเก็บเงินไม่ขาย M นะฮะตอนนี้เราขายไม่ได้แล้วครับ 2M เดี๋ยวนี้ผมเล่นเกมทำมาหากินนะได้เป็นเด็กติดเกมเติมอย่างเดียวแต่ล่าสุดเพิ่งเติมไป 1,400 นะ อาคานิกก็จะเอาก็ไม่มีตังค์ฮะแม่ง ดวงไม่ค่อยมี อยากได้อาคานิกอ่ะโอ้ ตาย เจ๊งแน่กู มาเป็นไก่ ทำเขาไว้เยอะนะงานนี้ตัวเองโดนมั่ง เละแน่กู ใจเย็นนะพี่น้อง แม่งเก็บกูไว้เป็นคนสุดท้ายเถอะ แต่ดูแววเดี๋ยวก็เราก็ตายแม่งชาร์จพิษกันสักขนาดนั้น เมื่อกี้ยังโดนพิษตั้ง3ตัว หลายคนถามว่า <laughs> แต่งเซตแวมอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่หรอกกูเล่นแวมไม่เป็น <laughs> ดูพิษมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ยลงเหวอ่ะ โอ้โหแม่งฉีด3ตัวโอ้โหเวน กูแหลกด้วยกูก็ตกว่เวนไอ้กูถ่ายคลิปอยู่ เรือไม่มาโอ้ยโดนไอ้นี่โอ้ยตายโอ้ยตายเลยกู เรือเอ้าโดนลงเหวเฉยเลย เจ๊งเจ๊ง เจ๊งแน่ดาวเจ๊ง หนีก่อนกูหนีก่อน หนีแล้ว แม่งตายหากันหมดเลย คงไม่ได้ฆ่าสักตัวนะ ทีมเราก็ค่อนข้างโหดกันซะเลย ไปมาอะไรอะสู้ไม่ได้ก็บอกมาเถอะ กูยังอยากออกเลยเนี่ยถ้ากูไม่ stream นะเอ้ยไม่ใช่ดิถ้ากูไม่ถ่ายคลิปอยู่นะกูคงออกแล้ว นั่นโดนจับรวบลาก่อยนะ ลาก่อยนะยังแย่ง โจพี่ไม่ได้มาแบบโหมาเล่นคำขำมองเลย มีการด่าทีม มีการด่าทีมนะ ด่าไม่ดูตัวเองนะ แต่ว่าเราเป็นทีม All Star นะไม่ใช่ทีมคัดมาอย่างกิวของ เขาเล่นจนรู้งานรู้การหมดนะ ทีมเราแม่งยังไก่เล่นกันอยู่เลยเนี่ย ไก่โรบินฮูดกันด้วย ตอนผมยังบอกนะตอนนี้กูก็ตกมา ถ่ายคลิปด้วย ตาย ชะนีอะไรกัน โอ้ยพิษมาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย มันจะมาไวอะไรขนาดนั้น ทีมกูคนก็เยอะกว่านะ หัวล้ออะไรหัวล้ออะไร โอ้ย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 โดนลุมโทรม โดนลุมโทรม ต้องสีกูแล้วโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ยของมึงเยอะกันจังเลยดู เอากูให้ตายเอากูให้ตาย มึงย่ำยีกูจำไว้ กูมากับพวกโหดอะไรกูจะย่ำยีมึงมั่ง พูดแล้วอยากจะร้องไห้ มีอะไรเอาสีชมพูเลยกัน เดี๋ยวจะเกาะไพวอลนะ คนโหดก็ไม่วาง ชนะได้เอาไปเลยครับ อะคอนิก หนึ่งชุดนะฮะ 3,000 บาทชนะได้เอาไปเลย กล้าพูดเลยเพราะกูไม่มีตังค์ ไอ้นี่ก็บ่นกันด่าทีมอยู่นั่น อยากเล่นทีมดีๆก็ไปเล่น3-3นะอันนี้แม่งดูก็รู้ว่าคัดมารวมไม่เจอไก่ก็ไม่มีใครชนะหรอก ยิ่งมาเจอคนเล่นกันระบบกิลด์ประสานงานกันดีชิบหาย ผมก็สู้อย่างเงี้ยสู้แค่ตาย ลาก่อนจบเกมแพ้ไปครับ 3-0 มาแอด เราไม่รับ ไอ้นี่ก็แบบบ่นทีมจังเลย ก็บอกแล้วอยากเล่นทีมดีก็เล่นหาเพื่อนคู่ใจเล่นมัน